โปรเจค 6 พีเอแฟมิลี่ทรีวันโปรเจค โปรเจค 6 พีเอแฟมิลี่ทรี กิจกรรมสายรหัสของนางสาวตรีรัตน์ สุขสอาด พี่รหัส ชื่อนายธีวรา สูงกิจบูรณ์ หมู่เรียน 62/67 รหัสนักศึกษา 624701066 ชื่อเล่นภูมิ เฟซบุ๊กภูมิ ธีวรา ชื่อนางสาวตรีรัตน์ สุขสอาด หมู่เรียน 63/70 ชื่อเล่นข้าวปุ้น รหัสนักศึกษา 634701066 เฟซบุ๊กตรีรัตน์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรพงษ์ เกิดฤทธิ์ ชื่อเล่นชื่อมาร์ท รหัสนักศึกษา 644701202 หมู่เรียน 64/65 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผมเป็นน้องรหัสของพี่ข้าวปุ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาดานนทาลี ชื่อเล่นชื่ออุ้ม รหัสนักศึกษา 654701202 หมู่เรียน 65/67 ค่ะ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เป็นหลานรหัสของพี่ข้าวปุ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
PA Family T1 Project สายรหัสของนางสาวนิธิวดี ไตรหา พี่รหัส นางสาวพิลาวัลย์ สอนใจ ชื่อเล่นชื่อหมิว หมู่เรียน 62/66 ดิฉัน นางสาวนิธิวดี ไตรหา ชื่อเล่นอิง หมู่เรียน 63/70 ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปพบกับน้องรหัสสายร่วมรหัสกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายพงษ์ระพี พลวงศ์ ชื่อเล่นชื่อแพ็ค รหัสนักศึกษา 644701137 หมู่เรียน 64/66 พี่รหัสคือพี่ต่องกับพี่อิงครับ ความรู้สึกถึงพี่รหัสคือรักพี่ทั้งสองคนครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่รหัสคือสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้
ค่ะ มาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ คือหลานรหัสร่วมสายรหัสนะคะ เราไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑามาศอุบล ชื่อเล่นชื่อฝน รหัสนักศึกษา 654701040 หมู่เรียน 65/68 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มีพี่รหัสชื่อพี่แพ็ค มีป้ารหัสกับลุงรหัสชื่อพี่ต่องกับพี่อิง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติพรหมสุขนะครับ รหัสนักศึกษา 63470164 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสายรหัสผมนะครับ คนแรกนะครับ เป็นพี่รหัสผมนะครับ นางสาวอาริยา เพ็งวงศ์ชื่อเล่นชื่อหมิวนะครับ รหัสนักศึกษา 624701164 นะครับ หมู่เรียน 62/98 ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line 0821728175 ครับ Facebook อาริยา เพ็งวงศ์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชาติ พรหมสุข ชื่อเล่นชื่อบอล รหัสนักศึกษา 634701164 นะครับ หมู่เรียน 63/70 ทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0989349379 นะครับ Facebook นายไพโรจน์ พรหมสุขครับ คนที่สองนะครับ เป็นน้องรหัสผม นางสาวอาริวัลย์ แก้วมณี ชื่อเล่นชื่อน้ำครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0868870724 รหัสนักศึกษาครับ 6344701281 หมู่เรียน 64/69 ครับ ชื่อ Facebook อาริวัลย์ แก้วมณีครับ คนที่สามนะครับ เป็นหลานรหัสนะครับ นางสาวทิชาพร เชงประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อกะทิครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0925295605 นะครับ รหัสนักศึกษา 654701107 นะครับ หมู่เรียน 65/68 ครับ Facebook ทิชาพร เชงประเสริฐครับ
โปรเจกต์ 6 PA Family Tree สายรหัสของนางสาววิไลวรรณ ทีเจริญ พี่รหัสชื่อนายนวกร เจมแจ้ง ชื่อเล่นเต้ รหัส 624701171 หมู่เรียน 62/64 ตัวเองชื่อนางสาววิไลวรรณ ทีเจริญ ชื่อเล่นชื่อแอน รหัส 634701171 หมู่เรียน 63/70 น้องรหัสชื่อนางสาวมณีบุตร เพชรดำดี ชื่อเล่นพลอย รหัส 644701171 หมู่เรียน 64/64 หลานรหัสชื่อนางสาวมณฑการ รุ่งนำพาเจริญ ชื่อเล่นพลอย รหัส 654701171 หมู่เรียน 65/66 ภาพรวมสายรหัสและช่องทางการติดต่อ